ร้าน Richmanshop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามใน Line มากกว่า 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอด Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com เติมเร็วดุจสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ต้องนึกถึง Richmanshop เราลงทางนี้ดีกว่านะครับ บ้านเดิมของเราเลย สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาสอนนะครับ ไต่แรงให้ดูรัวๆเลย
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ฉันโชคดีแล้ว มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล3
อยู่ในการต่อสู้ ฉันได้รับ damage ฉันน็อกศัตรูแล้ว กำลัง reload
ต่อเลยครับจังหวะนี้
มีคนยิงมาที่ฉัน ร่างศัตรูถูกน็อกพ่ายแล้ว
ถึกจัดเลยมัน เวลาต่อยแล้วมันอันนี้ด้วยนะ
พบศัตรู
เฮ้ย amigo นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
กำลังสู้กับศัตรู
กำลังโดนยิง
แล้วไงอะครับเพื่อน แล้วไงอะครับ
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ศพแรกเกิดจากเรา
นี่เนี่ย
เราได้อาหารหนอนรายแรกมาแล้วคอมปาเดรส
น่าจะบอทนะ
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้วทั้งทีมถูกจัดการแล้วระวังผู้นำสถิติสังหารคนใหม่
ทำได้ดีมาก คุณเป็นผู้นำสถิติสัง
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
เมืองเรานะ ยังไงก็ได้เปรียบ
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ปั๊มก่อก่อนนะ มัน solo แรงนะครับ มันต้องเล่นให้ละเอียดหน่อย
กำลัง reload
skill ultimate พร้อมแล้ว
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ไม่มีใครนะ วินแมนวินแมน
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
อยากได้อันเนี้ย
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ผมอยากได้ L-Star มาก
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ช่วงนี้ผมชอบ L-Star นะ ชอบถือ L-Star ไม่ใช่ว่าจะได้ยิงเยอะนะ ผมชอบถือมันเฉยๆนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะถึงเวลาใช้ zipline แล้ว
เหมือนแบบเวลามันจำเป็นจริงๆแล้วมันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
มี R301 ตรงนี้
อีก1 นาที วง safe zone อยู่ไม่ไกลนะ
ระยะทางระหว่างเราช่างมากนะ
อย่างเมื่อกี้ระยะใกล้อะ
ฉันไป
หากมีใครต้องการ
ออกเทนกับน็อกแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล
คูณ8เลยแล้วกัน มาครับ เพื่อนยิงกัน
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ กำลังชาร์จเกราะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
นี่ไงมาชาร์จเกาะนี้ก็ได้
ถึงเวลาเริ่มล่ากำลังสแกนพื้นที่
โอ้โห ได้น้อยจังอะ
เจอศัตรู
ดูไกลอยู่นะ
ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง ฉันไปแล้วนะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
โอ้ไม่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 มีทีมอยู่
มี care package กำลังส่งมา
คุณเทพในมหาเทพ
ใช้ตะขอ
care package เจ๋ง
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วน็อกศัตรูแล้ว ฉันไปแล้วนะ
กำลังชาร์จกรอบครับ
กำจัดศัตรูแล้ว เจอศัตรูกำลัง reload กำลังสแกนพื้นที่ กำลังสแกนพื้นที่
ฉันลุยแล้วนะ
พบเป้าหมาย
กำลังชาร์จกล่องของฉัน ศัตรูนั่นถูกต่อยร่วงแล้ว
เจอศัตรู
กำลัง reload
ทำได้ซับนะ ผมจะไม่เก็บศัตรูไว้หรอก
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน มีศัตรูอยู่ตรงนี้
โอ้โหมัน
ล็อกศัตรูนั่นแล้ว
แอนิเมชันมันไกล
มีเครื่องพบศัตรู
แอนิเมชันมันช้ามากอ่ะ มันต้องใช้ดีๆอ่ะ ถ้าใช้ตอนหน้าศัตรูนี่ตายแน่นอน
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะไอตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยรู้แอนิเมชันของมันเท่าไหร่นะ จังหวะ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
เฮ้ย มันเยอะมาก
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
โอ้ไม่นะ มีอีกทีมกำลังโจมตี
กำลังยิงต่อสู้ เดี๋ยวนะนั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้ว
เราถูกรุมมีหลายทีมโจมตี
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ฮะ เบาจัง เน็ตผมไม่ดีเหรอ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนเน็ตก่อน
กำลังติดตั้ง zipline
กำจัดศัตรูแล้ว พบเป้าหมาย ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
เน็ตไม่ดีเฉยเลยเมื่อกี้
สหายมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล 3 ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังซ่อมความเสียหายของฉัน
ข้างบนหรือเปล่า อาจจะมีอยู่นะข้างบนอะ เน็ตไม่ดีเฉยเลย
ฉันไปแล้วนะ
นั่นไง
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
ฉันลุยแล้วนะ
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหม วงก็ใกล้มาแล้วนะทุกคน
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3กำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
กำลังสแกนพื้นที่
โอเค เคลียร์ อาจจะพูดน้อยหน่อยนะ
ประจำบอร์ดที่นั่งตีตัว
ตั้งใจเล่นไอ้ตัวนี้อยู่นะครับปะขาวนะ
ได้เวลาไปแล้ว
ไม่ค่อยได้เล่นนานละ ผมกำลังฝึกเล่นมันอยู่นะ พยายามเล่น ค่อยๆเล่นไปนะครับ
เราไปดูตรงนี้กันไหม กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
อย่างเมื่อกี้สแกนต่อหน้าศัตรูเมื่อกี้คือ โอ้โห
skill เอา
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ถ้ามันคนจริงๆนะ ผมตายไปละ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
แต่วงมันไกลมากเลย
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น กำลังรักษา เอ้ยนี่มันนานเกินไปแล้ว
ฝั่งนี้ไม่น่ามีใครนะ
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
ฉันไปแล้วนะ
รอบที่สอง
เสียอันนี้อีกละ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เสียยาอีกละ Wi-Fi ไม่ดี
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไปหาคนต่อ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
เหลือ <coughs> โอเค เพื่อนกำลังหาคนอยู่นะตอนนี้ เฮ้ย นั่นไง ได้ยินเสียงปืนละ เน้นเข้าร่วมนะเพื่อน อย่าเข้าไฟใกล้ใกล้เกิน
กำลัง reload
โอ้ย แหลกมาก ไปอยู่เมืองข้างหน้าพอแล้วเพื่อน
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
ไม่ก็อยู่เนี่ย
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ฮะ
กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้แต่เป็นร้านสุดท้ายของพวกเขาแล้ว amigos โอ้เย่กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
มีเพื่อนกำลังมาสังหารเราเพิ่มมีอีกทีมอยู่
ระวังนะ มีทีมอยู่นะเพื่อน
กำลังชาร์จเกราะ
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
ผมว่าสแกนไม่ถึงอะ สแกนดูก่อน
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
สแกนไม่ถึงนะ
ศัตรูกับฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
ฟิคาเทมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
จงเชื่อในมหาเทพ
เฮ้ย amigos นี่ไม่
Pathfinder กำลังมาแล้วสหาย
โอ้โหมันดีดีจริงๆ มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาตายอย่างฉันด้วย
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
เจอศัตรูกำลัง reload
ฉันกำลังได้รับความเสียหาย
โอ้ยยิงไม่โดนเลย แต่ก็ขึ้นนะ แรงขึ้นอยู่ อ๋อเสียดายทุกคน ผมยิงไม่โดนเองนะ จังหวะที่เปิดอันติแล้วมันมองศัตรูสีศัตรูมันเปลี่ยนอ่ะ ผมนึกว่ามันอยู่นอกกำแพงนะ ก็เลยแบบ กึ่งกึ่งจะยิงหรือจะไม่ยิงเนี่ย ยังไม่ชินกับตัวนี้จริงๆ แต่ก็ขึ้นนะ แรงก็ขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ